ตอนนี้เป็นบรรยากาศการทานข้าว วันนี้คนเยอะครับ เลย ดูแล้วยังกับตลาดเลย วันนี้คนเยอะมาก น้องๆสองร้อยกว่า ก็เลยต้องเข้าคิวกัน ก็นั่งทานกันได้ทั่วไปนะครับ ตามต้นไม้ อ่าพี่บีกับเจรัต ขอของกลับมาจากไปทำฝายนี่มาจากเถินนะครับนี่
โอ้คนเยอะมาก
ไปเข้าคิวเลย
มิน หาเข้าคนเดียวเลย
อ่านกกระกลุ่มนะครับ ไปนั่งใต้ต้นไม้ปูน นู่นก็มีนะครับนนไปนั่งอยู่นู่นนะครับ อ่ะโน่นก็มีอีกครับนู่น แอบอยู่ตามสมทุมพุ่มไม้
อร่อยค่ะ
ทานด้วยกันไหมคะ กินกับเด็กๆไหมคะ ทานไหมคะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์อายุสิบหก สมอง โอ้ โห
ขอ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 เด็กสิบหกเตะหน่อย
เราหูตัวไปน่ะเดินหนีนี่นะ